สวัสดีค่ะ มาพบกับตะวันกกอกนะคะ วันนี้ตะวันมาย่างเห็ดไข่นะคะเนาะเห็ดไข่ด้วยค่ะพี่น้อง วันนี้มาย่างเห็ดไข่ค่ะ มีหลายถุงก็ซื้อมาแล้วขายบ่ได้แล้วค่ะเนาะที่บรรทมเพิ่นซื้อมานะคะ แล้วก็ขายไม่หมด แล้วทีนี้แม่ก็บอกว่าอยากกินตำเห็ดไข่นะคะ ก็เลยวันนี้ตะวันก็เลยมาย่างเห็ดไข่นะคะ เห็ดไข่นี่ทานดิบได้นะคะย่างไม่สุกก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเราจะย่างให้มันแห้งๆก่อนเนาะค่ะเนาะ แล้วเราก็จะเอาไปตำป่นนะคะมันแซ่บค่ะพี่น้องมันแซ่บนะคะตำป่นนะคะ อันนี้เหี่ยวแล้วโอ้เหี่ยวเหี่ยว อ่า ย่างต่อไปเรื่อยๆนะคะ อ่านี่จะใช้เวลานะย่างนานอยู่นะคะประมาณเกือบชั่วโมงนะคะเนาะเพราะว่า อ่าเห็ดไข่มันหลายค่ะมีอยู่หนึ่งสองสามห้าถุงหกถุงนะคะเนาะ เอาไปขายแล้วขายบ่เบิดเนื่องจากว่าแม่เพิ่นอยากกินก็เลยขายเห็ดบ่ได้ค่ะพี่น้อง มาให้แม่กินก่อนเพิ่นว่าแม่มา เลยเดี๋ยวมาให้แม่กินก่อนเนาะค่ะเนาะ ย่างออกมาแล้วมันก็เหี่ยวเนาะเหี่ยวแล้วก็ บ่ค่อยนี่ปานใดบ่ค่อยหลายปานใดค่ะพี่น้อง มาเบิ่งมาชม การย่างเห็ดไข่นะคะ อันนี้เวลามันหลายเนาะเวลามันหลายเขากัน ไปบ่ทันเขาดอก มันเป็นปลาเป็นปลาย เห็ดไข่ค่ะมัก แต่ว่าน้ำมักกินค่ะ ตามปนเห็ดไข่ อ่าเห็ดไข่ที่ย่างก็ได้จานหนึ่งแล้วนะคะ พี่น้องเดี๋ยววันที่นี้เขาสิไปตำนะคะเนาะตำมาให้ยายสายรับประทานนะคะ เห็นไหมมาให้ยายสายกินเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่าเดี๋ยวตอนนี้ก็เหลืออยู่สามดอกค่ะส่วนที่ใหม่กับใหม่อยู่ในอยู่ในนี่ค่ะอันนี้ไหม้หมดเลยค่ะ เอ่อ แม่ก็บอกว่าอย่าย่างโดนอย่าย่างโดนมันใหม่แล้วมัน มันสิขมมันสิหึ่นเพิ่นว่า บ่ได้สนแลนไปขายของใหม่เลยค่ะพี่น้องอันนี้เดี๋ยวจานหนึ่งเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเขาสิเอาไปตำละค่ะ ไปดูการตำเห็ดไข่เนาะค่ะเนาะ อ่าเดี๋ยวเราจะมาตำเห็ดกันนะคะ ตำเห็ดเนาะค่ะพี่น้องตำเห็ดค่ะเห็ดเยอะนะคะจานหนึ่งค่ะ จานหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสักวันถ่ายรูปไว้ก่อน โอ้ ตำพริกใส่ค่ะพี่น้อง หนูจะเอาอะไรลูก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้ยเอาอาหารให้แมวก่อนเด้อเพิ่นกวนหลายบ่ได้เฮ็ดกินละมื้อนี้นะแมวกวนค่ะพี่น้องเพิ่นหิวข้าวเนาะค่ะเนาะ อ่ะเราก็มาตำพริกใส่กระเทียมนะคะ นี่นะคะตำพริกนะคะเนาะ เราจะใส่ อ่ะเห็ดลงไป เห็ดลงไปกับบีบีจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามันก็ตำแล้วก็มันก็สิหมุนอยู่แล้วค่ะ แต่ว่า มันก็บีลงไปในจักหน่อยค่ะ จานหนึ่งค่ะ ซื้อมาเมื่อวานบ่ได้ขายเลยค่ะเพราะว่าแม่แม่อยากกินเนาะ อ่ะมองมันใหม่ๆกับบีออกเลยค่ะ เดี๋ยวมันสิขม เดี๋ยวแม่สักวันจะจมเนาะค่ะเนาะ บีออกค่ะ แล้วก็มาตำเนาะ ไม่มีไฟไหม้นะคะดอกนี้บ่มีไฟไหม้เนาะค่ะเนาะ แบบว่า ย่างแห้งเกินไปก็บ่แซ่บค่ะถ้าย่างแห้งเกินไปมันก็ เอ่อ มันสิขมแล้วก็มันสิหื้นค่ะพี่น้อง แม่บอกมานะคะอันนี้ใหม่ใหม่ใหม่ ใหม่เด็ดออกค่ะเด็ดออก เดี๋ยวจะถึงจมเนาะค่ะเนาะเอ๊ะหมกพริกมันหน่อยโพดบ่นี่ ใส่อีกอยู่บ่เนาะ หรือว่าสิตำสองโคกดี อันนี้อันนี้ไฟไหม้นะคะเขาก็จะเฝ้าตำเนาะค่ะเนาะ ตำมาแล้วมันหน่อยนึงนี่เฮ็ดจังใดล่ะเนาะ ตำไป โอ้ยทางนี้ไฟไหม้ ไฟไหม้หลายอยู่ค่ะ เลือกออกก่อนไฟไหม้ไหม เดี๋ยวแม่จมค่ะ เดี๋ยวแม่เพิ่นจะบ่นนะคะเนาะ <laughs> โอ้ยอันนี้ใหม่หมดตายห่า ตายแล้วตายแล้วอุ้ยอันนี้ก็ใหม่ไหม เศร้าๆแยกออกแยกออกกันนะ มาเติงการตำเฮ็ดไข่มื้อนี้คิดฮอดเฮ็ดอยู่ค่ะ โอ้ยอยากไปหาเฮ็ดเด้ค่ะพี่น้อง คือสิได้อยู่ดอกเนาะ เว้าไป อ่ะแล้วก็มาตำนะคะ ขั้นตอนการตำเนาะค่ะเนาะ ตำให้มันละเอียดก่อนนะคะ อ่าบาตอยบอกว่าให้ตำใส่ปลาทูว่าซาน ได้ยินบ่ไหมนะ บาตอยบอกว่าให้ตำใส่ปลาทูแม่บอกว่า อย่าไปตำใส่ปลาทูเด้อ ปลาทูเอาไม่ให้แมวกินว่าซั่นแม่บ่ได้อยากกินตำใส่ปลาทูเด้แม่อยากกินตำใส่ อัน ปลาแดกว่าซั่นแม่ ตะวันก็จะตำใส่ปลาร้านะคะ อ่ะแล้วก็มาถึงขั้นตอนการปรุงเนาะค่ะเนาะ ปรุงนะคะปรุง หั่นหอมใส่ค่ะพี่น้อง หั่นต้นหอมใส่นะคะ จริงๆมันต้องใส่ผักชีต้นหอมนะคะแต่ว่าผมมีผักชีนะคะเนาะ มีแต่ต้นหอม เราก็เลยหั่นหอมใส่ค่ะ หั่นนี่ก็โอ้ยหั่นบ้านๆค่ะบ่มีเขียงอะเขียงจะไปใส่บุ๊บผู้ใดเอาเขียงไปก็บ่รู้แหม ไม่เอามาคืนสวรรค์เลยอ่ะ สวรรค์ก็เลยหั่นใส่แบบนี้ล่ะ อ่า แล้วเราก็จะใส่ ผงชูรสนะคะ ผงนัวค่ะผงนัวค่ะพี่น้อง เออเพิ่นบอกว่า เอาสุใส่หลาย อ่าปลาร้าเนาะค่ะเนาะปลาร้าขวดนะคะอันนี้ไม่ได้ ไม่ได้หยังกับเขาเด้อเด้อโฆษณาเฉยๆนะคะ เพิ่นบอกว่าอย่าใส่หลาย แกงหอยอย่าเฮ็ดเผ็ดแกงเห็ดอย่าเฮ็ดเค็มว่าซั่น ให้ใส่หน่อยๆเนาะค่ะเนาะ กินได้ก็คือกินเลยนะคะ อ่าแล้วก็มาตำต่อ ทัพพี่กับพอเอามาบัดนี้ ทัพพี่หรือเอาซอสนี่ เอาทัพพี่นี่แหละง่ายดี ย่านมันเค็มนะคะต้องต้องใส่ทีละหน่อย อ่าเมนูตำเห็ดของเราก็เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะใส่จานไปให้ยายซ้ายแล้วค่ะเนาะ ใส่จานไปให้ยายซ้ายค่ะครกนึงนะคะนี่ให้เพื่อนกินเนาะค่ะ นี่ค่ะเมนูตำเห็ดเนาะค่ะเนาะ ตำเห็ดกะไข่บ้านโกกอกค่ะพี่น้อง อ่าเดี๋ยวเอาไปให้ยายสายก่อนเนาะค่ะเนาะ แล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อาเมตำเห็ดไข่
อื
อ่า
มแบ่งเอาแล้วบอก
แบ่งอะไรเต็มหม้อเต็มโคกอยู่นะ อ่า นี่ก็เอามาให้ยายซ้ายแล้วเนาะค่ะเนาะ
ต่ำก็คุณ ไม่ก็ไม่ก็
ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจสวรรค์นะคะเนาะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ได้ไหม